ด้วยกัน
ใช่แล้วครับคุณหนูนี่ครับ
ก็ดีเหมือนกันนะจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงยายตุ่น
พัน
ครับผม
ของที่ให้ซื้อได้ครบไหมวะ
โอ้ยอยู่นี่เลยครับน้าแก้วครับแล้วก็อีกท้ายรถเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยครับ
เอ้ารีบไปเอามาสิ
เดี๋ยวนี้เลยเหรอครับ
เออ
น้าแก้วถือเลยครับ เดี๋ยวผมมานะ
ขอบใจ
ครับผม
นี่กับข้าวทั้งนั้นเลยอ่ะน้าแก้วจะตุนเหรอคะ
เปล่าแล้วค่ะจะซื้อมาแก้บน
น้าแก้วแก้บนเรื่องอะไรคะ
ก็บนไว้3เรื่อง สำเร็จไปแล้ว2ค่ะ เหลืออีกเรื่องหนึ่งก็ต้องรีบแก้บนใช่ไหมคะ เจ้าจะได้ติดใจค่ะ
แต่นี่ครับ นะครับ
อะไรไว้พัน วิ่งเป็นหมาหอบแดดเลยมึงอะฮะมึงหายไปไหนมาเนี่ยถึงเวลาที่เขากินกัน มันก็ไม่อยู่เพราะหมอดันโวยวาย
แต่นี่ครับ
อะไร
เดี๋ยวนี้ไปดูน้าแก้วกับผมเลยครับไม่รู้น้าแก้วเขาเป็นอะไรครับเขา เหมือนผีเข้าครับ
เฮ้ย นี่ เรื่องผีเรื่องสางอย่ามาพูดเล่นได้นะไอ้พันนะมึงไม่รู้จักเจ้าพ่อเจ้าแม่แล้วมึงอ่ะ
โอ้ยจริงๆพี่ทูลโอ้ยน้าแก้วเขาอย่างนี้เลย
เฮ้ยแล้วเหรอ
เฮ้ยแล้วตอนนี้น้าแก้วอยู่ไหนอ่ะ
อย่าเพิ่งถามเลยดีกว่าพาไปหาน้าแก้วเลยไป
ไปพวกเราไปเว้ยไอ้ต้าเว้ย
ว่าที่แม่ยายไว้ตอน เมื่อเช้ายังดีๆอยู่เลย ผีเข้าซะแล้ว เฮ้ยรอด้วยเว้ยเฮ้ย
ดีสิคะแม่รำเก่งนะคะ
ไม่อยากรู้นะว่าน้าแก้วเก่งหลายอย่าง
ค่ะ
แก้ว แก้ว
น้าแก้ว น้าแก้ว
อย่างกับผีลิเกเข้าสิงเลยครับนาย
แย่แล้วคนมาดูแม่กันใหญ่เลยค่ะ
นี่อย่าดัน
นี่ น้าแก้วเป็นอะไรอ่ะ
น้าแก้วรำแก้บนค่ะ
ฮะ โอ้โห ไอ้พัน แล้วมึงบอกว่าแม่ยายกูเนี่ยผีเข้าโธ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทะเลาะกัน
ไม่รู้ไงเว้ย
พี่พันนั่นแหละถูกผีเข้า
โอ้แจ๋วเดี๋ยว
อะไร
ซ่าเลย
แล้วเขาแก้บนอะไรอ่ะ
นี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่นี่ถามแล้วนะคะน้าแก้วก็ทำเฉยบอกแต่ว่าบนเอาไว้3อย่างสำเร็จไปแล้ว2
กูว่าแล้วอย่าไปเล่นไม่เชื่อมึงก็อย่าไปทำอย่างนี้กัน
ดูก็มีความสุข
มีสิทธิ์
ถอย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  เจ้าพ่อเจ้าแม่เข้าแล้วเห็นไหมเนี่ย ลูกช้างกูเลยเจ้าแม่เอ้ย อภัยให้พวกมันด้วยเลยมันไม่รู้ภาษาอะไรหรอก นี่ดีนะเจ้าแม่ยิ้มนะมึงเนี่ย เอาหวยเอาหวยเอาหวย ลูกช้างอยากจนชีวิตลำเค็ญเหลือเกิน อิ่มบ้างหิวบ้างอยากจะได้โชคได้ลาภ เจ้าแม่ใบหวยสักหน่อยเถอะ
อะไร
เดี๋ยวตอนลงมันอย่างนี้นะ
แต่มันมีงี้ที
ไม่รู้ก็โง่แล้ว
อะไรแล้ว
3 4โอ้โห
ตายตาย
3 4
อะไร
3 4 0 3 4 0 3 4 0เต็งเต็ง
ผมเดาได้เลยนะว่าน้าแก้วแกบนอะไรไว้
ไหนลองว่าไปสิวะ
เรื่องแรกนะน้าแก้วนะแกไม่ชอบลูกผู้ว่าคนนั้นแกต้องบนไว้ว่าไม่ให้คุณนีเนี่ยนะรับปากแต่งงานกับลูกผู้ว่าของคนนั้นแน่นอน
โอ้โหแกที่ข่าวสารไวจริงๆอย่างนี้เขาเรียกแสนรู้รู้เป็นแสน
นายชมตอใช่ไหม
ก็ชมมาสิวะ แล้วเรื่องที่สองอ่ะ
พูดก็ได้ แต่นายจะต้องไม่โกรธตอสนะ
จะโกรธทำไมเรา
ถ้างั้นนายต้องสัญญากับตอสนะนะ
เออ
ก็ได้ เรื่องที่สองนี่นะ น้าแก้วนะ เขาไม่อยากให้นายเนี่ยนะเป็นแฟนกับเพื่อนของคุณนี้ พอเพื่อนของคุณนี้กลับไปหูแกกระโดดรถเต้นนี่จ้ะเฮ้ยโยโย แกต้องบนเรื่องนี้ไปด้วย
ที่พูดเนี่ย เดาเองใช่ไหม
อ้าว ไม่เชื่อกันแล้วไปตามใจ
แล้วเรื่องที่สามที่ยังไม่สำเร็จอ่ะ
อย่าให้เดาเลยดีกว่า
โถ่เอ้ยไม่รู้ก็บอกมาตรงๆดิ ไปไปไปทำงานไป
โอ้ คนใหญ่ตอดเหรอ <laughs> จะเดาไม่ได้ มีนายคนเดียวเท่านั้นน่ะที่ไม่รู้หรอกว่าทุกคนต้องการอะไร
มาแล้วค่ะ แกงของโปรดเลยนะคะเนี่ยแกงจืดดูสิคะเดี๋ยววันนี้รับทานข้าวเยอะๆนะคะ มาค่ะมาน้าแก้วตักข้าวให้นะคะ อ้าวได้แล้วทานข้าวเลยค่ะ นะคะ
น้าแก้วทานด้วยกันเถอะนะคะ
อุ๊ยน้าแก้วรับมาเรียบร้อยแล้วในครัวค่ะน้าแก้วทานกับนางจิ้วนางแจ๋วแล้วก็นายตะวันไงล่ะคะ
ถ้างั้นก็เรียกพวกนั้นขึ้นมาทานข้างบนนี้ให้หมดเลย
โอ้ยไม่ได้ค่ะเรื่องนี้น้าแก้วขอไว้เรื่องหนึ่งเถอะนะคะ
แล้วจะปล่อยเกาะหนูไว้คนเดียวอย่างนี้เหรอคะไม่มีเพื่อนสักคนหนึ่ง
ก็นายอาทิตย์ยังไงล่ะคะ
เขาคงไม่สนใจหรอกค่ะ ก็ตามประสาของคนที่กินไม่ได้นอนไม่หลับ เขาอกหักค่ะ
อ้าว ก็แล้วทำไมคุณนีไม่ปลอบใจเธอล่ะคะ หืม
ทำไมต้องเป็นนีล่ะคะ
คุณนีเป็นน้องยังไงล่ะคะแล้วคุณก็มีกันอยู่แค่สองคนเท่านั้นนะคะ คุณนีเคยบอกนะแก้วยังไงล่ะคะว่าพี่อาทิตย์เป็นพี่ชายที่แสนดีแล้วทำไมคุณนีไม่ทำตัวเป็นน้องสาวที่แสนจะน่ารักล่ะคะ อ้าว หรือถ้าหากคุณนีคิดว่าคุณอาทิตย์ไม่มีความสำคัญอะไรเลย ก็แล้วไปเถอะค่ะ
แปลกใจตัวเองเหมือนกัน นี่ตัวฉันรักเธอแล้วใช่ไหม มีสิ่งหนึ่งที่รู้คือเธออยู่ในใจ เป็นเหมือนใครคนหนึ่งที่สำคัญ อยากให้เธอได้รู้ความจริงบางสิ่งในใจเก็บเอาไว้ข้างใน เพื่อรอเวลา
คุณตุล
อยาก
ไม่ใช่ยายตุลหรอกค่ะ
ขอโทษครับน้องนี
พี่อาทิตย์คิดถึงยายตุลมากเหรอคะ
ครับ ที่นี่มีเงาของคุณตุลอยู่หลายๆที่ที่ทำให้พี่อดคิดถึงเธอไม่ได้
ไม่ต้องกลัวหรอกนะคะ ไว้เดี๋ยวนีจะพาพี่อาทิตย์เข้ากรุงเทพ ไปเอาตัวจริงเขามา เพื่อลบเงาเดิมๆออก หรือไม่อ่ะบางทีก็อาจจะเป็นการเพิ่มเงาใหม่ๆก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
หรือว่า พี่อาทิตย์ ไม่เชื่อใจนีคะ อาจจะเป็นเพราะว่านีอ่ะทำเรื่องผิดๆพลาดๆกับพี่อาทิตย์มาตั้งหลายอย่าง พี่อาทิตย์เลยไม่มั่นใจในตัวนี
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเปิดพินัยกรรมคุณย่า อาจจะถึงเวลาที่พี่จะต้องไปจากที่นี่
แล้วพี่อาทิตย์ไม่คิดบ้างเหรอคะว่าอาจจะเป็นนีที่ต้องไป
ทุกคนที่เนี่ย รู้อยู่แก่ใจว่าน้องนีเนี่ยจะได้เป็นเจ้าของผู้ครอบครองสวนคุณย่า ขนาดคุณอาวิไลลักษณ์ก็ยังมั่นใจ
เพราะอย่างนี้ใช่ไหมคะ พี่เวถึงพยายามทำทุกอย่างเพื่อต้องการแต่งงานกับนี
พี่ไม่ทราบ
แต่นีรู้นะคะ นีรู้อยู่ตลอดเวลาว่าพี่เวก็ไม่ได้จริงใจหรือว่ารักนีสักเท่าไหร่ ไม่มีใครรักนีสักคน
ทุกคนที่นี่รักน้องนี
ทุกคนเหรอคะ นีชวนใครทานข้าวอ่ะ ยังไม่มีใครยอมทานด้วยสักคนหนึ่ง เหมือนพี่อาทิตย์อ่ะพี่อาทิตย์ก็หนีมาเฉยๆ
พี่
แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ นี่คงต้องหัดให้เคยชินเอาไว้อะนะ
ต่อไปนี้พี่จะทานข้าวเป็นเพื่อนน้องนีทุกมื้อ ยกเว้นบางมื้อที่พี่ติดธุระ จนกว่าน้องนีจะมีเพื่อนกินที่ถูกใจ
อย่างนี้นะคะเพื่อนกินน่ะหายากค่ะ <laughs> เนาะ อุ๊ย ตายจริง นี่นีรับอาสานะแก้วนะคะว่าจะมาช่วยปลอบใจพี่อาทิตย์อะแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าใครปลอบใครกันแน่ อุ๊ยพี่อาทิตย์
ขี้เหงา
นี่ผู้ใหญ่แกล้งเด็ก นี่สองมือเลย
เปียกหมดแล้ว
แหม ดูจะมีอะไรให้ดูสบายหูสบายตาโถ่เอ้ยทีแรกมันเล่นสาดน้ำ โถ่เสียดายเวลา
พี่ต๊อด
ไปไหนมาจ้าน้องจิ๋ว
จิ๋วต่างหากที่ต้องหาว่าพี่ไปไหนมาไปทำอะไรมา
พี่เหรอ ไปอาบน้ำไปอาบน้ำไปอาบน้ำ
อาบน้ำ
ใช่ใช่
ทำไมตัวไม่เห็นเปียกเลยล่ะ
ก็ ยังไม่ทันลงอ่ะตุ้มจะปีกได้ไงล่ะหรือว่าน้องจิ๋วอะจะเอาให้พี่ตอน
ไปแอบดูนายที่กับคุณนีมาใช่ไหม
บ้าเหรอใครไปแอบดูไม่ได้แอบดูสักหน่อยแค่เดินผ่านไปกูก็เล่นสาดน้ำชิวชิวห่างกันเป็นวาเลยล่ะรู้หรือเปล่าไม่ได้แอบดูสักหน่อย
ไม่ได้แอบดูแล้วทำไมรู้ล่ะ
ก็เดินผ่านไป
จิ๋วจะฟ้องนายอาทิตย์
ฟ้องเลยไม่กลัวหรอก
งั้นจิ๋วจะฟ้องคุณเน
อุ้ยอย่านะอย่าอย่าอย่านะอย่าฟ้องคนนี้นะห้ามฟ้องนะห้ามฟ้องนะห้ามฟ้องนะฟ้องไม่ได้นะรับปากก่อนสิรับปากก่อนว่าจะไม่ฟ้อง
ถ้าจิ๋วรับปากนะจิ๋วก็จะฟ้องคุณเน
รับปากก็ยังฟ้องคุณนีอีกเหรอฮะรับปากฟ้องคุณนีแล้วต้องโดนอย่างงี้ เอางี้
ไอพี่ตอดบ้า เฮ้ย
เป็นอะไรเหรอ
ไม่ได้เป็นอะไร
แก้มแดงๆสงสัยว่าจะถูก
ถูกอะไร พูดให้มันดีๆนะ
ทำไมต้องโวยวายด้วยล่ะ แค่จะบอกว่าถูกตัวอะไรกัดมาแค่นั้นเอง อย่างนี้มันน่าสงสัย
ไม่ต้องสงสัยหรอก พี่น่ะถูกตัวอะไรกัดมาจริงๆนะ แล้วพอพี่เอามือถูอ่ะ มันก็เลยแดง
แล้วตัวที่กัดตัวเล็กหรือตัวใหญ่จ๊ะ
ตัวเล็ก ไม่ต้องมาสงสัยนักหรอกนะ
โอ้ ถ้าอย่างนั้นนะฉันก็หยิบยาไม่ถูกสิ
ยาอะไรก็ไปเอามาเถอะนะ
วันนี้น่าสงสัย แปลกไปจริงๆนะเนี่ย
ไปได้แล้วไปเอายาไม่ใช่หรอ
โอ้ยสั่งจริง
ไป แปลกสิ แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย